เค นี้อยู่กับ เกม Battle Tale โอเคเรามาเริ่มกันเลยกับเกมเราสู้กับอะไรดี เลือกเป็น เลือกอันนี้ นะ เอ้า เลยอะไร เอาเป็น เล่น เรื่องอันดายโหมดฮาร์ดเลยมา บอกมาเล่นเลย บอกว่าผมเล่นเลยเนี่ย ยังไม่รู้เลยอะไรเป็นอะไรยังไม่ได้เข้าไปอ่าน โอ้ย เดี๋ยวเราไปก่อนนะขออนุญาตรอก่อน แน่แน่นาย นี่อัดอยู่เลยเนี่ย โอ้วันนี้ผมจะมาสู้กับอันดาเดียนไดนะแต่แป๊บนึงขอหยุดแล้วกัน โอเค ในที่สุด เนี่ยอะไรใช่ไหมเนี่ยโอเค จุด ไอฟิวไปตรงชิ้น เนี่ยไม่ฟัง อะไรวะ อะไรอ่ะชนะแล้ว เล่นตั้งนาน ไม่เล่นตั้งนาน มันมีร่างสองด้วยสุดยอดพี่หนุ่มเว้ย มันมีร่างสอง มาเว้ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย เนี่ยโอ้ ผมลืมพูด ถ้าโอคลิปนี้มีคำหยาบผมขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยถ้าอยากให้ผมเล่นเกม Undertale ก็บอกมา ถ้าอยากให้เล่นสายอะไรบอกมานะฮะผมอยากเล่นสายไปสฟิกมากกว่านะ รู้สึกว่ามันดีกว่า เวลาฆ่ามอนเตอร์แล้วมันรู้สึกผิดอะ แล้วสู้กับแซนที่มันเป็นนรกอย่างผมเคยสู้กับแซนมาเลยนะมันโคตรยาก นะ อันหนึ่งเลือดแล้วเนี่ย อะไรเออมาแล้ว อะไร ไม่อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย เออ วันนี้ทำงี้ก็ได้นี่ว่าน่าอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางยังได้เลยอุ้ย เกือบโดนเสียบ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราห้ามไปอยู่ตรงกลาง แต่มันนานมากเลยนะ แต่ครึ่งหลอดแล้วอันดาย ชอบมัน เออไม่ใช่อันดายชื่ออะไรเฮ้ยผมชอบอันดายร่างนี้ว่ะไม่ใช่ แซน แซนเลย โอ้ย มันแซนแล้วมันมีไอ้นี่ออกมันไม่เป็นหอกกับไปเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะนี่ วิ่งดิวิ่งแบบพวกเลยดิ อะไรเนี่ย โอ้โหว้าวว้าวไม่เจ๋งเลยอ่ะไม่เจ๋งเลยแม้แต่นิดเดียว เออมา อู้ไม่เจ๋งเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไงต่อ อู้มันต้องมีมานั่นไงใช่ด้วยใช่ด้วยโอ้ยโอ้ยไม่ทันไม่ทัน อึ๊บอึ๊บ ล่างล่างอึ๊บอึ๊บนี่นี่นี่กันได้กันได้กันได้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคมาดีกว่าเพื่อนแล้วเราจะหมด อ่ะทำไมกดใช้ไม่ได้ กดไม่รู้ตะกี้นี่นี่อยู่แล้ว เดี๋ยวผมต้องพูดไปด้วย ผมขอชนะอันเดยข้านะคะเลยข้าผู้เถือกทุย ข้าคือผู้ ถูกเลือก มั้ง ข้าคือผู้ถูกเลือกให้มาปราบเจ้าอันเดย เออ ชอบเพลงนะเนี่ยเพลงมันเจ๋งดีใครชอบเพลงนี้มั่งกดไลค์ กดไลค์ดิกดไลค์เลยนะไม่กดซุปเปอร์แท็ก ทุยมาเล่นนะ ยังไม่รู้เลยโอ้ยอุ้ยอุ้ยโห อ้าว อ๋อ กดแต่มันน่าจะหิวนะ ผมก็ไม่รู้ แต่ชอบร่างนี้มากเลยอะแล้วก็เพลงสุดองค์ประกอบสุดมันแล้วก็เกลียดท่านี้ที่สุด ท่านี้เป็นท่าที่แบบ หลบได้ หลบได้หลบได้หลบได้ หลบได้อร่อย เกือบไม่รอดตะกี้เกือบโดนแล้วนะถ้าเกิดว่ามันไม่หมด อันนี้ก่อนนะ เออมาแล้วไอ้ท่านี้โอ้โห ท่าขว้างหอกมหาปลัย เอาไปเลยนี่นี่นี่ก็มาแล้วมาเลยครับเนี่ยโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ นี่ เมื่อไหร่มันจะตายวะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยมันเริ่มไหวแบบวะเนี่ยเดี๋ยวรู้สึกเหมือนมันเริ่มไวยังไงไม่รู้ปุ๊บโอ้ยโดนเสียบเกือบเดียว นี่ไม่ตายสักที ฉันไม่เองไม่ตายสักทีเว้ยไอ้อันดายมันไม่ใช่คำว่าได้ได้แปลว่าตายแหละทำไมมึงไม่ตายว่าไอ้ได้ตายสักที Damn it so even ช้า ไทยมันอ่านอะไร Determination the power ร่างแห่ง determination ฉันเห็น ตอนนี้ goodbye ชนะแล้ว สุดยอดโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม